ส่องบรรยายกาศงานแต่งแต้วไฮโซนัยเข้าวิวาห์อีกรอบสถานที่จัดสวยมาก หลังจากจัดงานแต่งสุดอบอุ่น ไปเมื่อวันที่ 24 มกราคม 2568 ล่าสุด แต้วณฐพร และไฮโซนัยประไนยจัดงานฉลองวิวาห์รอบสองในบรรยากาศสุดโรแมนติกที่อิสราเอสเตทวินเนอรี่ จังหวัดสระบุรี เมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2568 งานนี้อบอุ่นสุดๆ เพราะมีครอบครัวและเพื่อนสนิทของทั้งคู่มาร่วมยินดีอย่างคับคั่ง แต้วมาในชุดเจ้าสาวสวยหวานดั่งเจ้าหญิง ขณะที่ไฮโซนัยก็ดูหล่อเนียบทุกมุมบรรยากาศ ภายในงานเต็มไปด้วยความโรแมนติกแบบพิธีคริสต์ โดยคุณแม่นิดเป็นผู้จูงมือลูกสาวเข้าสู่ช่วงแลกคำมั่นสัญญากับเจ้าบ่าว หลังจบพิธีคู่บ่าวสาวก็เปิดฟลอร์ฉลองกันแบบเต็มที่ เริ่มจากดินเนอร์หรูใต้แสงเทียน ก่อนปิดท้ายด้วยปาร์ตี้สุดมัน งานนี้บอกเลยว่าทั้งอบอุ่นทั้งสนุกเหมือนเป็นมินิรวมญาติและเพื่อนสนิทของทั้งสอง